สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่วันสิพาพี่น้อง มาเฮ็ด บักพร้าว เปลือกบักพร้าวเนาะค่ะเฮาเอามา ดังไฟแบบ ใส่ให้เป็นประโยชน์เนาะค่ะ บางคนเพิ่นกะ เอาไปใส่ ช่ำต้นไม้เนาะค่ะ ถ้าเฮาช่ำต้นไม้พอแล้วเฮากะ เอามาเป็นเชื้อเพลิงก่อไฟก็ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนต่อไปเนาะค่ะ ว่าเฮาสิใส่อีหยังมันจั่งสิติดไฟไวเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาตัดบักพร้าวแล้วเนาะค่ะ ตัดเปลือกบักพร้าวแล้วเฮาก็ ฉีกออกเป็นชิ้นน้อยๆค่ะ ฉีกให้เพิ่นเบิ่งนะจ้า ฉีกเป็นชิ้นน้อยๆค่ะ จ้ะประมาณนี้ค่ะ ฉีก ค่ะ ฉีกมันได้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาได้ฉีกบักพร้าวน้อยๆมาแบบนี้แล้วเนาะค่ะเฮาก็เทน้ำมันพืชค่ะ เทน้ำมันพืชลงจ้ะ น้ำมันพืชที่เฮาใส่ทอดแล้วนะคะอย่าทิ้งค่ะ เอามาเฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้อง น้ำมันพืชที่เฮาใส่แล้วเด้อจ้ะ ถ้าเฮา ใส่น้ำมันพืชพอแล้วเฮาก็อย่าทิ้งเด้อค่ะเฮาก็เอาเทใส่ขวดเก่าแบบนี้ไว้เนาะค่ะ ถ้าบ่พอเฮาก็ เทค่ะ แบบนี้จ้ะ ค่ะ อย่าทิ้งเด้อค่ะน้ำมันพืชก็ ที่ใส่แล้วก็เป็นประโยชน์ เปลือกบักพร้าวก็เป็นประโยชน์หลายอย่างเนาะค่ะ ทั้งปลูกต้นไม้ทั้งมาเฮ็ดเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดีเลยเนาะค่ะ มาทดลองกันเลยเนาะค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใด กะส่วนมากแม่วันกะสิใส่แต่แบบนี้ค่ะ ติดง่าย แล้วมันก็ปลอดภัยเนาะค่ะใครก็เฮาใส่อันเนี้ย หนังยางรถเนาะค่ะใครก็เฮาใส่ตรงนั้น ก็ปลอดภัยกับ ผู้ใส่เนาะค่ะ กะประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กะ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ